จากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สู่การดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ภายใต้ชื่อบริษัทมิตสยามมอเตอร์จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2524 ปัจจุบันเราได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น บริษัทมิตซุยบุซซันออโตโมทีฟประเทศไทยจำกัด เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุกและรถบัสสัญชาติญี่ปุ่น ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จากบริษัท Hino มอเตอร์เซลส์ประเทศไทย ดำเนินธุรกิจด้านการขาย และให้บริการหลังการขายยาวนานมากว่า 40 ปี สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนกิ่งแก้ว ศูนย์กลางการดำเนินงาน ใช้เวลาเพียง 10 นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สาขาชลบุรี ตั้งอยู่ใกล้นิคมอมตะนครชลบุรี และสาขาแหลมฉบัง ตั้งอยู่ใกล้นิคมปิ่นทองชลบุรี ทำเลการลงทุนที่ดีที่สุดในอาเซียน The Dealer of Choice เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับเลือก โดยลูกค้า พนักงาน Hino และสังคม เราให้บริการแบบเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง รู้และเข้าใจในความต้องการที่หลากหลายในแต่ละธุรกิจ ด้วยทีมงานขายที่มีประสบการณ์ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่าน กับการนำเสนอรถบรรทุกใหม่ รถบัสใหม่ และบริการต่อตัวถังที่หลากหลาย พร้อมอำนวยความสะดวกในการออกรถ ทั้งแบบเงินสด หรือผ่อนชำระ บริการจัดหาไฟแนนซ์และประกันภัย รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานคุณภาพจาก Hino อีกมากมาย ศูนย์บริการของเรารองรับการบริการกว่า 60 ช่องซ่อม พร้อมทีมช่างเทคนิคที่มีทักษะและมากด้วยประสบการณ์ในงานซ่อมบำรุง ผ่านการรับรองด้วยประกาศนียบัตรจาก Hino Motor Sales ประเทศไทย เราสามารถรองรับงานซ่อมได้ทุกประเภท ทั้งงานซ่อมหนักและงานซ่อมบำรุงตามระยะทาง บริการอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว เราเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาในทุกๆวัน และเรายังมีบริการซ่อมนอกสถานที่หรือ Mobile Service เรามีอะไหล่แท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และอะไหล่ที่ผลิตในประเทศไทยคุณภาพสูง ราคาประหยัด บริการโดยผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและแนะนำลูกค้าทุกท่านอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางรถบรรทุก การตั้งศูนย์ การถ่วงล้อ ที่ใช้เวลารวดเร็วและมีความแม่นยำด้วยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้เรายังมีเครื่องมือที่ทันสมัยสำหรับให้บริการแบบ One Stop Service และการซ่อมบำรุงรถทุกยี่ห้อ ครบจบที่เดียว บริการรับซื้อขาย แลกเปลี่ยนรถบรรทุกมือสอง เราสามารถหารถบรรทุกมือสองตามความต้องการ รวมถึงการรับประกันคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถทุกคันได้ผ่านการตรวจสอบจากช่างเทคนิคที่มากด้วยประสบการณ์ การันตีคุณภาพด้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก Hino ด้วยการบริการที่ยาวนานมากว่า 40 ปี เราพร้อมพัฒนาธุรกิจสู่โลกอนาคต ตามแนวทางของกลุ่มบริษัทมิตซุยแอนด์คัมพานี พร้อมส่งมอบการบริการด้านธุรกิจยานยนต์ที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นด้านการขายรถบรรทุกใหม่และรถบรรทุกมือสอง การให้คำปรึกษาในทุกๆด้าน การบริการผ่านช่องทางออนไลน์ในหลากหลายแพลตฟอร์ม บริการจัดหารถบรรทุกด้วยการเช่าใช้งาน อุปกรณ์เสริมยานยนต์ต่างๆ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะยกระดับการบริการให้กับพันธมิตรทางธุรกิจและลูกค้าของเรา เติมเต็มคุณค่าเพื่อการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน เราจึงมุ่งแบ่งปันความสุข เพื่อตอบแทนสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยความรับผิดชอบสูงสุด เพราะเราคือ Mitsui Bussan ออโตโมทีฟประเทศไทย